อ่ะก็ในวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับในส่วนของคลิปวิดีโอของในแพลตฟอร์ม TikTok กันเนาะและผมก็จะมาสอนทุกๆคนนะครับผมทำการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวแพลตฟอร์มในตัวของคลิปวิดีโอ TikTok ของเรากันเนาะเดี๋ยวเผื่อใครผมที่สนใจก็สามารถที่จะมาดูแล้วก็รับชมทำตามผมกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมอ่ะเผื่อใครที่อาจจะอัพคลิปวิดีโอใน TikTok แล้วผมอยากให้มียอดไลค์เพิ่มขึ้นมาเพื่อเปิดการมองเห็นหรืออยากให้มีพื้นฐานของการกดไลค์ผมสามารถที่จะมารับชมกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาในเว็บไซต์ของ เค เอ็ม ขีด เอช เดี๋ยวผมจะมีลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามผมกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลย และเราก็ได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้ลงชื่อใช้งานแล้วก็สมัครสมาชิกกันด้วยส่วนสำหรับใครนะผมที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครที่อยู่ตรงด้านบนนี้กันได้นะผมเรากดสมัครกันไปเลย อ่าได้กดสมัครกันมาแล้วนะครับผมเขาจะมีหน้าต่างเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะสมัครสมาชิกกันได้และในหน้าต่างยังสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้กันได้ด้วยนะผมหากว่าเราสะดวกที่จะสมัครยังไงหรือสำหรับใครนะผมที่อาจจะเข้ามาสมัครกันแล้วผมอยากจะสมัครแบบปกติก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลตามที่เขาได้เขียนกันไปแบบนี้กันเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะผมอย่างในชื่อหรือว่านามสกุลเบอร์โทรอะไรแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของจริงก็ได้เนาะกรอกอะไรกันไปเลยก็ได้นะครับผมขอแค่จำเอาไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวเผื่อเข้ามาใช้งานอีกจะได้ไม่ลืมหรือหากใครหลงที่สมัครกันไปแล้วก็กดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยสมัครกันไปได้เลย อ่ะและก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด เอช ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลยนะครับผมจะมีหมวดหมู่และบริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการตามกันไปได้แล้วจะมียอดเงินอยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยให้กับเราและผมสามารถที่จะมาไว้ใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแต่ถ้าหากใครผมที่อาจจะเข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เป็นครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงินสามารถที่จะกดเข้าไปที่หน้าต่างของการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้นะครับผมเขาจะมีหน้าต่างอยู่ตรงด้านนี้เลยให้กับเราไปเติมเงินเพิ่มมาใช้งานเดี๋ยวผมจะพาไปดูย้อนหลังนะครับผมเดี๋ยวว่าผมจะสอนขั้นตอนในการทำกันก่อนเนาะเผื่อใครที่สนใจขั้นตอนในการเพิ่มยอดไลค์กันแล้วอ่ะทีนี้นะครับผมเราได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์เรามาเลือกกันก่อนได้เลยผมที่ส่งแพลตฟอร์ม TikTok ของเราเองเพื่อที่จะมาทำการเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการกันนะครับผมก็คือการเพิ่มในส่วนยอดไลค์เนาะกดไปที่หมวดหมู่กันนะครับผมการทำการวันนี้เป็นการเพิ่มยอดไลค์ในตัวคลิปวิดีโอหรือว่าหัวใจเราก็เลื่อนหาดูเลยอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะผมผมจะขอเลือกนะครับผมเป็นอ่าบริการราคาถูกแล้วกันนะผมกดคลิกเข้าไปเลย อ่ะพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการนะครับผมบริการก็คือ rate ราคาหรือว่าเวลาในการทำการของตัวเว็บไซต์เนาะผมจะขอเลือกเป็นอันแรกก็แล้วกันครับผมเพื่อยกเป็นตัวอย่างเนาะเราพอเลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการตามที่คุณผู้ชมต้องการนะครับผมทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมาแล้วผมจะส่งตัวโพสต์ของคลิปวิดีโอ TikTok เรากันเลยครับผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์อ่ะหรือก็คลิปวิดีโอของเราเนาะและได้ลิงก์คลิปวิดีโอกันมาแล้วให้เอาลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วให้เอาลิงก์นะครับผมเอ้ยได้ลิงก์มาวางนะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการจะเพิ่มกันไปเนาะ อ่ะได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วประมาณแบบนี้นะครับผมทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปเลยขั้นตอนก็สั้นๆง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมแค่เข้ามาสั่งซื้อบริการบนหมู่ที่ต้องการเนาะสั่งซื้อกันไปแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วผมว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วเราก็แค่ทำการรอกันไปได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะแต่ถ้าหากว่าใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คหรือว่าดูรายละเอียดของตัวออเดอร์ว่าสั่งซื้อกันไปแล้วเป็นยังไง สามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันได้ผมที่ส่วนตรงด้านนี้เนาะคือที่นี่นะครับผมหรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการซื้อกันก็ได้เขาจะพาให้เราได้เข้ามาดูในส่วนของตัวออเดอร์ที่ได้สั่งซื้อกันไปได้เป็นแบบนี้กันเลยก็อย่างออเดอร์ทำการไปเมื่อกี้สักครู่นะผมขอแจ้งขึ้นมาบอกว่ากำลังดำเนินการเราก็สามารถที่จะเช็คแล้วก็ดูกันไปก่อนได้เลยนะครับผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อน อ่ะหรือเพื่อสำหรับใครนะผมที่อาจจะเข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์กันแล้วนะครับผมแล้วเข้ามาสั่งซื้อกันไปแล้วในตัวของออเดอร์อาจจะขึ้นมาว่ามีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้องเรายังสามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้กับคนดูนะครับผมสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปแล้วเขาจะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้ด้วยอยู่สองช่องทางเลยนะผมให้กับเราสามารถจะมาไว้นะผมในการแจ้งปัญหาว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เผื่อถ้าหากว่าเรามีปัญหาหรือขัดข้องยังไงแบบไหนนะผมก็เราก็เข้ามาใช้งานทำการแจ้งปัญหากันได้เลยเนาะอย่างในส่วนของช่องทางตัวช่วยเหลือนะครับผมหรือว่าจะเป็นช่องทางไลน์ก็เลือกกันได้เลยอย่างตัวช่วยเหลือเนี่ยเป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินผ่านช่องทางเว็บไซต์โดยตรงหรืออย่างช่องทางไลน์นะผมก็สามารถที่จะแอดไลน์เพื่อทำการแจ้งปัญหาติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินแบบเรียลไทม์ส่งช่องทางไลน์ได้เลยเนาะ อ่ะหรือสำหรับใครนะผมที่อาจจะเข้ามาใช้งานดูผมตั้งแต่แรกกันแล้วนะผมเราอาจจะไม่มียอดเงินตามที่ผมได้เกริ่นกันเอาไว้หรืออยากที่จะเติมเงินนะผมเพื่อให้ได้มาใช้งานสามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันได้ที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่าเราได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อเติมเงินกันได้แล้วในหน้าต่างของการเติมเงินสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยนะครับผมเขาจะมีช่องทางให้เราได้เลือกแบบนี้กันเลยอยู่ห้าช่องทางครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางอย่าง Ang Pao Wallet True Money Wallet นะครับผมหรือว่าเป็นคริปโตนะครับผมหรือว่า ชิว Pay เราสามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมอย่าง True Money Wallet นะผมก็เป็นช่องทางที่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีแล้วก็ใช้งานเป็นอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ที่สามารถที่จะกรอกจำนวนเงินที่ต้องการแล้วกดขึ้นมาก็มี คิว อาร์ Code ให้สแกนเราก็สแกนกันไปได้เลยอ่ะอย่าง ชิว Pay ก็ยังเป็นช่องทางที่มีเพิ่มเติมมากมายให้กับเราได้เลือกเติมเงินกันได้ด้วยนะครับผมสนใจช่องทางไหนก็เลือกกันได้เลยเนาะหรือหากใครที่เติมเงินไปแล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วก็ไปทำการในส่วนที่ผมได้สอนกันไปเลย อ่ะและเพื่อสำหรับใครที่ผมที่ใช้งานทำตามมาตั้งแต่แรกแล้วอยากจะดูยอดกันแล้วมากกว่าว่าจะเป็นยังไงกันแล้วด้วยก็ลองกดกลับมาดูกันได้ผมที่ในส่วนของตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของตัวเองนะผมว่าตอนนี้ยอดไลค์จะขึ้นมาหรือยังหรือว่าไปถึงไหนกันแล้วอย่างของผมนะผมตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่หกเลยนะผมก็ลองรีไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าตอนนี้จะขึ้นมาหรือยัง อานะครับผมตอนนี้นะตอนนี้นะครับผมยอดไลค์ถึงในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเขาได้กำลังการเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้แล้วครับผมเมื่อกี้เราสั่งซื้อกันไปนะผมหนึ่งร้อยแต่ของเดิมก็มีอยู่ที่ประมาณห้าหรือหกนี่แหละครับผมตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบเอ็ดแล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาเป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมแล้วแถมไว้ขั้นตอนในการทำก็จะง่ายๆประมาณนี้กันเลยด้วยนะผมเผื่อว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจก็สามารถที่จะมาทำตามมันได้แบบง่ายๆกันได้นะผมไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงเลยเนาะอยากที่จะเข้ามาทดลองใช้งานก็ลองเข้ามากันได้นะผมกับในตรงเว็บไซต์เพราะมีลิงก์ไว้ให้อยู่แล้ว หรือสำหรับใครที่ผมได้เข้ามาใช้งานทำตามกันไปแล้วอยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่นได้เข้ามาใช้งานทำตามดูสามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อการแนะนำเพื่อนที่อยู่ตรงด้านนี้กันได้เขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักนะผมให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหากว่าสนใจนะผมลองเข้ามากันได้เลยที่ในตัวของเว็บไซต์หรือว่าผัดกดลิงก์เข้ามาเพื่อใช้งานทำตามเนาะ อ่ะสำหรับในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วเผื่อใครที่สนใจก็ลองมาทำตามกันได้ หรือใครที่อยากจะเข้ามาทดลองก็ลองมาได้เหมือนกันนะผมอาจจะสั่งน้อยๆเหมือนผมดูกันไปก่อนเนาะแต่ถ้าเห็นว่าเห็นผลจริงก็จะลองใช้เยอะกันเลยก็ได้และสำหรับในวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็สวัสดีครับ